คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเข้าใหม่ Eco Car ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ สีเทาดำ ไมล์หกหมื่นโลค่ะ พี่ๆขาตัวนี้นะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามารับชมรถเข้าใหม่ รอการปรับสภาพค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Eco ค่ะ เป็นรถ Eco ค่ะ รถเก๋งซีดาน สี่ ประตูกับ นิสสันอเมร่า หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ สีเทาดำคันนี้ไมล์หกหมื่นโลค่ะ พี่ๆค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ ใครที่มองหารถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ อันนี้คือรถแรกเข้า เดี๋ยวพาไปดูรถแรกเข้าพร้อมๆกัน รอบๆคันนะคะ ว่าคันนี้นะคะจะสภาพแรกเข้าสวยขนาดไหนพี่ขาได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็เป็นรถที่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟ multi-reflector ค่ะ ไส้ไฟฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ คันนี้สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะ อันนี้คือสภาพรถแรกเข้า สภาพสวยมาก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นนะ จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าประมาณ สี่ผ่อนเริ่มต้นนะ อันนี้ผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มนะคะ พี่ๆขาจัดยอดได้เต็มอยู่นะคันนี้อ่ะมาดูในส่วนของแม็กกันค่ะ แม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ แม็ก two-tone แม็กสี่รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกค่ะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างคันนี้นะคะ ที่เปิดนะคะได้เป็นโครเมียมอ่าพร้อมเบ้ากันรอยด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้อ่ะลืมบอกไป ติดคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยค่ะ พี่ๆขาสนใจ เข้ามาดูสภาพรถได้ แล้วก็ในส่วนของตัวน็อต สภาพเดิมรถสวยแผงประตูสีดำกระจกได้เป็นกระจกเดิมค่ะนะคะ ได้เป็นกระจกเดิม แล้วก็ตัวน็อตสภาพเดิมสวยได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัยสองใบ คอนโซลด้านหน้าสีดำค่ะนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะพี่ๆค่ะ เปิดมาดูกลางคลิปอย่าตกใจไปนะนะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน จริงๆแล้วไมล์จะอยู่ที่ประมาณเกือบ หกหมื่น แหละ แต่น้ำหนึ่งตีรวมๆไปว่า หกหมื่น โลนะ ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้า เดี๋ยวถ้าปรับสภาพทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านข้างค่ะ ได้สเกิร์ตด้านข้างด้วย แล้วก็เสารับสัญญาณเห็นไหมเนี่ยค่ะ อ่า เป็นแบบเสายาวนะคะ แล้วก็ระบบไล่ฝ้าด้านหลัง รวมไปถึงนะคะ มี อ่า กระจกเดิม มีตาสัญลักษณ์นิสสัน นี่คือได้กระจกเดิม สปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ถอยนะ ได้เซ็นเซอร์ถอย รวมถึงตรงนี้มีกล้องด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ว่ากล้องสามารถอยู่และใช้ได้ไหมนะคะ ก็ได้สเกิร์ตรอบคันค่ะพี่ๆขา ได้สเกิร์ตรอบคัน เดี๋ยวก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ให้ดูช่วงล่าง ปลายท่อต่างๆ การันตีสภาพเดิมเลย อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูด้านใน อันนี้คือกุญแจของเขา มาเปิดดูด้านในกัน ภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างมาก อเมร่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่กว้าง และก็ห้องภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็คานด้านหลัง พี่ๆขาสภาพอันเนี้ยยังไม่ได้เก็บงาน รถยังสวยขนาดนี้เลย รถทุกคันค่ะที่หนึ่งรีวิวนะคะ ฝ่ายจัดซื้อเขาจะคัดสรรรถค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนาเอ่อจนเอ่อจมน้ำชนหนัก รอยเมคอาร์ตต่างๆ อยู่ครบชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญเล่มต้องอยู่ครบ แล้วก็ไม่มีชำรุดสูญหายด้วย เนี่ยค่ะ พวกรอยเมคอาร์ตต่างๆ พวกตัวน็อต สนใจทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ด้านหลังด้านท้ายนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ล้อนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรก อันนี้นะคะ ยางนะได้เป็นยางมิชลินนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูก่อน ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ พี่ๆค่ะเอ่อซีรีส์ยางจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ตัวนี้ก็คือแม็กขอบ สิบห้า นิ้ว แล้วก็แม็กจะได้เป็นสี two-tone ค่ะ แม็กสี่ลูก ด้านข้างค่ะ สามเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม แล้วก็ที่เปิดด้านนอกค่ะ เพิ่มความหรูนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นโครเมียม แล้วก็พร้อมเบ้ากันรอยค่ะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ ภายในอเมร่ารุ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ภายในกว้าง ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยคือนั่งสบาย นั่งสบายจริงๆค่ะ ก็คืออเมร่าเนี่ยน้ำหนึ่งปล่อยไปหลายตัวแล้ว แล้วก็แต่ละคนที่ดูอเมร่าจะบอกว่าเป็นอีโคคาร์ที่ภายในกว้างและก็นั่งสบาย ภายในกว้างและก็นั่งสบายค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูพวกตัวรอยน็อตต่างๆ รอยครูดต่างๆ ไม่มีกระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะคันนี้สีเทาดำเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายด้วยนะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายด้วยอ่ะมาดูภายในสักนิดหนึ่ง ภายในคันนี้นะคะ พี่ๆขานี่ กระจกเดิมรอบคันได้เป็นเบาะผ้าถุงลมนิรภัยสองใบ เป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บด้ายสีแดง และตรงนี้ก็มีลวดลายนะคะ รวมไปถึงพวงมาลัย พวงมาลัยสามก้าน ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วย เอ่อ เป็นวัสดุสีเงิน นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางค่ะ อ่า ตรงนี้ก็มี แอร์แบ็ก นะคะ แอร์แบ็ก สองใบ พวกตัวน็อตต่างๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่ แล้วก็แผงประตู แผงประตู นี่ ที่เปิดด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ รวมไปถึงกระจกค่ะนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วย ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เอ่อ ประตูด้านหน้าตรงนี้ก็มีลำโพงด้วยนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ คุมโทน piano black อ่ะ แอร์นะคะ เครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะนะคะ แอร์จะเป็นแบบหมุน อ่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งลองสตาร์ทรถนะคะ ดูในส่วนของเลขไมล์กันสักนิดหนึ่ง อ่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ หกหมื่นสามพัน อ่ะ อยู่ประมาณ หกหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก โล ก็ หกหมื่น โลนั่นแหละ นะคะ อยู่ประมาณ หกหมื่น โลค่ะ พี่ๆค่ะ นี่คอนโซลด้านหน้าตรงนี้น่าจะเป็นสีส้ม แล้วก็ อ่า ที่บังแดดนะคะ ก็มาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นที่บังแดดจะมีกระจกฝั่งนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสง ด้านหลัง มีไฟนะคะ ด้านหน้ารวมไปถึงไฟตรงกลาง เดี๋ยวยันตรงนี้น้ำหนึ่งลบออกให้ค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของเอ่อไมค์นะคะ จะดูเป็นแบบว่าเลนส์ไมค์ตัวนี้จะเป็นสีขาว ก็ดูสบายตาค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะ อ่ะ อเมร่าตรงนี้จะไม่ได้มีที่เท้าแขนนะ จะมีเป็นช่องใส่แก้วน้ำนะคะ มีให้มาสองช่องเลย สองช่อง แล้วก็จะมีช่องเล็กๆตรงนี้ อันนี้เป็น power outlet นะคะ รวมไปถึงตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือ นี่ค่ะ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูตัวรถเข้ามาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย ยกหูโทรหาสอบถามได้ค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่พัน กว่าบาท สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือผ่อนเริ่มต้นนะ ถ้าพี่ๆอยากจะฟรีดาวน์ ดันฟรีดาวน์ออกรถแบบว่าไม่ไม่ไม่เสียเงินสักบาทอะถ้าอยากจะดันฟรีอยู่ที่เครดิตของผู้กู้นะคะ พี่ๆค่ะ อยู่ที่เครดิตของผู้กู้ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่พันเก้าร้อย กับ ห้าพัน นั่นแหละ อยู่ประมาณนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจทักเข้ามา อ่ะ มา เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องด้านหน้า กันบ้าง มาดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะจะเป็นสามสูบเนาะนะแล้วก็แผ่นเพจค่ะ เบ้าโช้คต่างๆ ด้านข้าง รอยเมคอัพต่างๆ อ่ะ เมื่อกี้เปิดเครื่องไว้ขอดับเครื่องนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวจะได้ยินเสียงน้ำหนึ่งเนาะตัวนี้ค่ะก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ดูในเรื่องของอ่าน้ำมันเครื่องให้ค่ะพี่ๆค่ะมาดูมาทดลองขับมาดูมาลองเครื่องเข้ามาดูดีกว่าพี่ๆค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปพี่ๆค่ะแอดไลน์โทรหาน้ำหนึ่งวิดีโอคอลดูได้นะคะวิดีโอคอลดูได้ค่ะ นี่น้ำหนึ่งให้ดูคานด้านหน้าสภาพสวยมากๆ ไมล์หกหมื่นสามพันโลค่ะเครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มก็สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้พี่ๆค่ะ แต่ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มก็ถือว่าประหยัดนะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้รถเล็กรถเก๋งค่ะ ไปเที่ยวปีใหม่หรือว่าอ่าอยากได้รถเอาไว้แบบว่า เอ่อไปทำงานนะคะกันแดดกันฝนได้ค่ะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ถือได้เป็นตัวประหยัดใช้ได้นานค่ะนะคะ เอาออกไปแล้วแบบว่าไม่ต้องแบบว่าเข้าซ่อมบ่อย รถสภาพสวยเราคัดเกรดมาให้พี่ๆแล้ว ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์หกหมื่นสามพันโล ถือว่ารถสภาพดีสภาพสวยและนิสสันก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อ่าพวกศูนย์บริการก็มีอยู่ทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ค่า maintenance ก็ราคาก็ประหยัด เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ราคาประหยัดค่ะ พี่ๆขา Eco Car นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว E Sport Tech ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ใครสนใจคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะพี่ๆค่ะ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ เอาละค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวสีเทาดำนะ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วยังไม่ติดจอง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย สนใจไงทักมาค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ